ค่ะนาตาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนาตาค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมา แวะเวียนมาหานาตาเนาะค่ะเนาะได้ยินแต่ข่าวว่านาตานี่ฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันของนาตาสิเป็นไปเป็นมาจั่งใดก็ให้นาตาเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ นาตาฝันว่าจั่งใดคะ
นาตาก็ฝันว่า อาจสิไปหัดรถนี่ล่ะ ไปหัดรถเนาะในความฝันว่าเอ้ยเป็นหยังคือยากแต่ไปซื้อของก็ยากเนาะก็เลยว่าสิหัดขับรถมันก็ ขับรถอยู่เฮือนไปเนาะ บัดขึ้นไปฮอดทางใหญ่ ไปแล้ว เอ้าบ่แม่นรถเจ้าของนั่นแหม อ้าวเอารถผู้ใดมาเอ้ยก็เลยว่า ขี่รถผู้ใดน้อมาคือจังจับรถเจ้าของเลยรถผู้ใดน้อมาก็เลยว่า บาดนี้ก็เลยลงจากรถ ไปเบิ่งบัดนี้ไปเบิ่งอ้าวรถไผอ้าวคือคันสีดำวะว่าก็เลยไปเบิ่งป้ายทะเบียน เอ้าเอารถลุงมาบัดนี้ ก็เลยว่าโอ้ยบ่ได้แล้วเพิ่นสิถามหารถก็เลย เลี้ยวกลับบัดนี้ ก็เลยขึ้นรถแล้วก็ขับกลับเลี้ยวกลับ เสียรถมาคืนเพิ่นน่ะนะบัดนี้
ค่ะ
ก็ขับมาก็ว่าขึ้นทางใหญ่ นี่ล่ะสิมา มันผันรถหลายในความฝันนั้นแบบอู้รถคือหลายแท้วะว่า ก็ย่านบาดนี้เป็นจังไดเนาะรถคือหลายแท้แล้วพอดีขับมาฮอด มันก็จะมีแยกแบบเป็น เขาเอิ้นหยังเป็นทางลูกรังนิดหน่อยเนาะแยกออกไป มาตาก็เลยว่าอุ๊ยไปทางนี้ละเผื่อมันสอดกันมันจังบ่มีรถก็เลยว่า บาดพอไปปึ๊บ ขี่ไปเรื่อยๆก็บ่พ้อทางออกกันแหม ขับไปเรื่อยๆก็มีแต่ป่าแต่ดงบาดนี้ มาตาก็ย้านแล้วมันอู้เฮ็ดจังไดเอ้ยบาดนี้สิหาทางเมื่อได้ก็เลยว่า อันถอยก็บ่ได้บัดนี้ทางมันเป็นทางแบบสูงอะนะ
มันแคบบ่
มันแคบแล้วก็มันเป็นสูงข้างๆก็เป็นแบบเป็นต้นไม้มีแต่ต้นไม้
ทางนี้น้อยพอล้มรถ
แม่นสิถอยแม่นสิถอยก็บ่ได้สิหา
อวยบ่ได้
หม้องถอยก็บ่ได้ก็เลยขับไปเรื่อยๆเนาะ ขับแฮงขับแฮงบ่พ้อหยังบาดนี้ ขับไปแฮงขับแฮงมีแต่ป่าบาดนี้ เอาแล้วบาดนี้เฮ็ดจั่งใดน้อตาว่า หาทางกลับบ่พ้อ ก็เลยตัดสินใจว่าขับไปเรื่อยๆขับไปบัดนี้มืดเข้ามืดเข้าแหม มืดเข้าที่ไปย้านเด้บาดนี้
แฮงเป็นตาย้านไปหน้า
แม่นย้านอู้บ่ก็บ่ได้เฮ็ดจั่งใดก็เลยตัดสินใจเอาไปมันต้องพ้อทางล่ะบ่พ้อบาดนี้ ไปจนมืดบาดนี้ ก็เลยอันไปบัดนี้รถมันตกหลุม มันแบบมันเป็นทางลูกรังแล้วมีหลุมเนาะ
ค่ะ
ก็เลยรถกดว่ารถน่ะตกลงไปในหลุมแบบใหญ่นะ รถมันก็เลยหยุด
ค่ะ
ก็ตาก็โลเลอุ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ มืดแบบมืดมีแต่ต้นไม้เป็นตาย้าน ไคแน่บาดนี้ มีพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ จักเพิ่นมาแต่ไสบ่ฮู้บาดนี้ แล้วก็ออกมาแล้วก็มาเคาะกระจกรถนะ
ค่ะ
แล้วก็เลยว่านั่งนั่งตาก็เปิดคุยนำเพิ่น อัน นางมาแต่ไสล่ะแล้วว่าสิไปไส อันตาก็เลยว่า อันหนูหลงทางพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่หนูหลงทางก็เลยว่า
อืม
บ่สิง้อมาบ้านมันหาทางบ่พ้อก็เลยว่า
ค่ะ
โอ๊ยเพิ่นว่ามันมาสิอันนี้นี่จักหน่อยก็ฮอดทางออกแล้วว่าทางนั้นก็ไปฮอดทางนี้ก็ฮอดแล้วว่าโตสิไปไสล่ะ เมื่อบ้านเมื่อบ้านยังไงก็เลยว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
นี่ล่ะไปข้างหน้าก็พอทางออกดอกแล้วว่า แต่ว่ามันค่ำแล้วเพิ่นว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วมันมืด โตก็สิบ่เห็นหุงดอกแล้วว่านอนนี่ติล่ะแล้วว่า
นอนกับหมองน่ะ
อืม
แม่แล้วว่านอนอยู่นี่ก่อนแล้วว่าแจ้งจักเมื่อในความฝันน่ะ
อืม
มานี่ตา ก็เลยว่าโอ้นอนนอนก็นอนก็เลยว่าจั่งซี้นะก็เลยว่าอันก็สนุกก็สิเปิดนอนในรถนี่ล่ะในความฝันนั่นน่ะ ตาก็เลยเปิด ไปนอนในรถก็สังเกตว่า อันมันบ่มีเฮือนคนนั่นน่ะเถียงนาก็บ่มีจังซี้นะแต่บ่ฮู้ว่าตากับยายน่ะมาแต่ไส
เห็นแต่ป่าบ่
แม่นมีแต่ป่ามีแต่ต้นไม้
บัดนี้หม้องรถที่ตกหลุมนั่นมีต้นไม้ใหญ่หรือหยังทางข้างบ่
มีเป็นแบบ ข้างๆก็เป็นต้นไม้แบบใหญ่แล้วก็เป็นป่าเนาะ
ค่ะ
เรือนน่ะบ่มีเรือนพอหลัง
บัดนี้ตากับยายนั่นอยู่ฝั่งทางต้นไม้ใหญ่อยู่บ่คะ
กดว่าออกมาเพิ่นมาจากนั่นล่ะในป่าฝั่งนั่นล่ะ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่หัวแบบขาวเป็นผมขาว
ค่ะ
ผมขาวแล้วก็
มาสภาพ เป็นคนเฮานี่ล่ะ
เป็นแบบพ่อใหญ่แม่ใหญ่ธรรมดานี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ใส่ไอ้พ่อใหญ่แล้วก็พาด ผ้าขาวม้าเนาะแม่ใหญ่แล้วก็เบี่ยงแบบคนโบราณนั่นล่ะ
เยี่ยงบ่าย
แม่นเบี่ยงแบบ
ผู้เฒ่าโบราณ
สมัยโบราณ
หรือว่า สิเป็น
เพิ่นอาจสิเป็นเจ้าที่รักสมรักษาอยู่หั้น
เจ้าที่บ่
แม่นบ่จ๊ะเพราะว่า
เนาะค่ะเนาะ
เจ้าที่โบราณแบบว่าหรือว่านางไม้เนาะเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่สว่าเวียง
หน้าตา ในความฝันหน้าตา หลงทางเนาะแบบหน้าตาหลงทางไปแหม
เวียงผ้า
ค่ะ
ค่ะบัดนี้
หาทางกลับบ่
แถวนั้นก็มีแต่ป่า
แม่น
บัดนี้หลุมเผอิญว่ารถนี่ไปตกอยู่ในหลุมใหญ่ แต่ว่าก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่หั้นก็บ่แน่เนาะตาเนาะเพิ่นอาจสิมาเพิ่นเห็นเพิ่นสิหลิโตนเนาะ
แม่นเพราะว่าในความฝันหน้าตาก็ย้านแบบย้านเนาะเนี่ยไป ผู้เดียวไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว
อืมไปผู้เดียว
ก็ขับไปผู้เดียวไปเรื่อยๆพ้อแต่ป่าแต่ความมืดอะ
อืม
ในความฝันก็ย้านแรง
ค่ะ
ใครอยู่แล้วบอกว่าอัน นี่ล่ะจักมีทางออกออกได้เบิดซุทางแล้วว่าเนาะทางนี้ก็ไปได้ทางนี้ก็ไปได้เพิ่นว่าแต่ว่ามื้อนี้ให้อันนอนนี่ซะก่อนแล้วว่าเพราะว่ามันมืดตัวเนี่ยไอ้นี่พี่นางเนี่ยบ่เห็นหุงดอกแล้วว่าจั่งซี้
อืม อืม
นอนซะก่อนแล้วว่าตาเพิ่นตาก็
บัดนี้
แต่ว่าเราหนีบ่เราบอกแบบ
เลย แล้วก็แต่ว่าอันเรือนยายก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะแล้วว่า นางอันก็เลยว่าหนูสินอนเทิงรถเด้อ หนูบ่ไปนอนนำยายได้ก็เลยว่าจั่งซี้นะโอ้บ่เป็นหยังดอกยายก็เรือนยายก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะเพิ่นว่า
แต่ว่าหันบ่มีเงินคน
บ่ว่าในความฝันน่ะใช่มันบ่มี
เจ้าที่คักๆเนาะ
น่าจะเป็นเจ้าที่เพราะว่าหลงเราอาจจะมาแบบว่าบอกทางเมื่อก็ได้
เป็นเจ้าที่ค่ะ ค่ะ
มาช่วยเนาะ
แม่นแล้วก็
ค่ะ
ตาก็หลับอันนี้หลับรู้สึกว่าหลับแล้วก็ เมื่อมาก็คือนอนอยู่เรือนเจ้าของแจ้ง
อืม
ตอนที่ว่านอนนั่นก็คือรถก็ยังจอดอยู่ในหลุม
แม่น
นอนก็นอนในรถอยู่ในหลุมนั่น
แม่นในรถลุงนั่นล่ะ
ค่ะ บัดนี้เลขทะเบียนรถเพิ่นตัวใดน้าตา
ทะเบียนรถเพิ่น3807
3807 บัดตอนไปที่แรกนั่นขับรถเจ้าของ
แม่นไปที่แรกอะมันเอารถเจ้าของไป แต่ว่าบัดขึ้นทางใหญ่ไปไกลเติบ ก็เอาสังเกตว่าเอ้าคือจั่งบ่แม่นรถเรา ก็เลยลงจากรถมาเบิ่งมันผัดเป็นรถเพิ่นนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ บัดนี้เลขรถน้าตานี่เท่าใด
1920
1920 เป็นทะเบียนรถของน้าตาที่ขับไปที่แรกเนาะ
แม่น
ว่าหัดขับรถเจ้าของ แต่เผอิญว่าบัดขับไปขับมาไปขึ้นทางใหญ่เนาะ ถนนดำ ถนนลาดยางเรานี่เนาะ เป็นรถลุง
แม่น
กลายเป็นรถลุงค่ะท่านผู้ชม บัดนี้คือน้าตาฝันนี่น้าตาคิดว่าตัวเลขนี่มันสิมาจากทะเบียนรถหรือน้าตาสิแปลตัวเลขจากความฝันอยู่บ่คะหรือจั่งใด
คิดว่าน่าจะมาจากทะเบียนรถลุงนั่นนะ
ค่ะ
แล้วก็ให้แปลก็ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่สองคน
ค่ะ
เป็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าแบบ คือหน้าตาก็มักเก้าเนาะผู้เฒ่าเป็นเก้าหน้าตาก็สิให้992เพราะว่าเพิ่นมีสองคน
ค่ะ 992
แม่น
เป็นตัวเลขที่น้าตาตีจากความฝันเนาะค่ะเนาะ
แม่น กับทะเบียนรถนี่ล่ะ
ค่ะ
992
เพราะว่าผู้เฒ่าสองคนเนาะ
แม่น
บ้านนี้เพิ่นเบียงบ่ายคือจัง อันโบราณแม่นบ่
แม่นแม่น
เอามาใส่ อีกแห่นี่ก็เบียงขึ้นมา
แม่นแม่นแบบตายายโบราณนั่นนะ
ค่ะ
ยายก็อยู่กับตาหมาก พ่อใหญ่กับพาอันนี้พา นับกัน
ค่ะอาจเป็นเจ้าที่มาสื่อทางให้
แม่น
เนาะ
เพราะว่าหลงไปแบบมันคืออีหลีก็คือในป่าในดงไปเลยนะ
ค่ะถ้าเพิ่นบ่บอกให้จอดว่าให้จอดนอนอยู่นี่ก็สิบ่ฮู้เมื่อก็สิไปแบบบ่ฮู้เรื่องเนาะ
ไปเรื่อยๆแม่นก็สิ คุมหาทางออกเรื่อยๆจั่งซี้
เพิ่นก็เลยมาซอยไว้
เพิ่นอันนี้บ่หน้าตาเพิ่นหลังค่อมบ่เพิ่นหัวงอก
ก็ค้อมนิดหน่อยแต่ว่าก็บ่ค้อมแรงส่ำ
จำไว้ผู้เฒ่าบ่
แม่ผู้เฒ่าอะ70 80นี่ล่ะ
ค่ะความฝันของหน้าตามีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่ค่ะก็ฝันนำนี่ ก็ฝันว่านอนในรถแล้วก็หลับแล้วก็เมื่อขึ้นมาก็คือตื่นมาเรือนเจ้าของ แม่น
ค่ะก็ขอขอบคุณน้าตาหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันความฝันมาแบ่งปันตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้าตาเนาะค่ะเนาะ 3807ค่ะเป็นเลขทะเบียนรถของลุงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ1920เป็นเลขทะเบียนรถของน้าตาเองค่ะตัวเลขที่ตีจากความฝันนี่ก็คือ992เนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567ค่ะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่เพิ่นฝันในรอบนี้เนาะค่ะเนาะฝันว่าได้ขี่รถเจ้าของออกไปค่ะแต่ว่าหลงทางค่ะท่านผู้ชม ไปเจอผู้เฒ่าก็ถามทางผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะถามทางกลับบ้านค่ะบัดเบิ่งไปเบิ่งมาผัดเป็นรถลุงค่ะท่านผู้ชม ก็เลยเอาเลขทะเบียนรถลุงแล้วก็เลขทะเบียนรถน้าตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะให้ซื้อหมุนตัดหน้าตัดหลังกลับหน้ากลับหลังเอาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องจ่าป้อในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส แอดก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ